ผู้หญิงตัวคนเดียวไม่มีใครเลี้ยงทำยังไงดีคะ
ก่อนอื่นอ่ะคุณต้องปรับทัศนคติตัวเองใหม่ก่อน ชีวิตตัวเราอ่ะ มันหมดยุคแล้วนะและจริงๆอ่ะมันเป็นความคิดที่ผิดมาตลอดนะไอการที่แบบว่ามีลูกเพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงแต่งงานเพื่อที่จะให้มีผัวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตรรกะที่ผิดและป่วยมากและสิ่งนั้นนะทำร้ายตัวเราครูอ้อเจอมาเป็นพันเคสคู่หญิงที่มี mindset ตั้งแต่ก่อนแต่งงานว่าแบบเนี่ยค่ะครูหนูแต่งงานเขาไปแล้วว่าเขาเลี้ยงหนูแต่เขามีปัญหากับหนูเยอะมากเพราะอะไรคะเพราะธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเขาให้เงินเมื่อเขาเป็นฝ่ายที่จ่ายมากกว่าเมื่อเขาที่เมื่อการที่เขาเป็นฝ่ายที่ให้คุณมากกว่าแล้วคุณเป็นฝ่ายรับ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 อย่างเดียว ชีวิตคู่ไม่เกิดการ balance หรือวันนี้คุณมีแค่ลูกกับคุณแล้วคุณจะรอให้ลูกคุณมาเลี้ยงคุณ ลูกก็จะเกิดความกดดันในชีวิตเพราะคุณก็จะไปถ่ายเทความคาดหวังให้กับลูกชีวิตเป็นไงชีวิตพังชีวิตจะมีปัญหาตลอดไม่มีปัญหากับสามีก็มีปัญหากับลูกแล้วคุณอ่ะก็จะจ้องแต่ว่าใครจะมาเลี้ยงฉันหรือบางทีนั่งเฉยๆเนี่ยเนี่ยชีวิตฉันไม่มีใครมาเลี้ยงเลยน้อยใจในโชคชะตาและไอ้ความคิดติดลบแบบนี้แหละมันทำให้ส่งผลร้ายกับตัวคุณเองแทนที่วันนี้คุณจะเอาเวลามานั่งดูว่าโอ้วันนี้ฉันน่ะโคตรโชคดีเลยมีสามีที่ดีอยู่เคียงข้างฉันแค่เขาได้นั่งอยู่เคียงข้างฉันฉันก็นับว่าเป็นบุญของฉันแล้วคนที่มีความคิดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคือเขานับว่าแค่สามีเขานั่งอยู่กับเขาเคียงข้างเขาเนี่ยสามีไม่ได้ต้องทำอะไรมากเนี่ยเขาก็นับว่าเขาว่ามีบุญแล้วและไอ้ความคิดพลังบวกเนี้ยแหละมันทำให้แบบสามีได้รับ energy นั้นน่ะแล้วเขารู้สึกเขารักผู้หญิงคนนั้นมากเลยผู้หญิงคนนั้นก็แก่ตัวแล้วเนาะส่วนคุณแม่ที่อยู่กับลูกลูกก็ไม่ได้มาเลี้ยงอะไรเขานะแต่เขามองว่าโอ้เขาว่ามีบุญมากเลยที่ได้มีลูกเขาลูกเขาแสนประเสริฐทั้งครูก็มองลูกเขาก็ไม่ได้เลี้ยงเขานะลูกเขาก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายเลยนะแต่ครูหูชมลูกแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเพราะอะไร ความคิดบวกเนี่ยแหละทัศนคติที่มองว่าตัวฉันนะฉันเลี้ยงเองฉันรับผิดชอบตัวฉันเองได้ เขาจะมีเวลาเหลือในการแบ่งเวลาพื้นที่ของเขาอะมองเรื่องต่างๆเป็นเรื่องบวกบวกในชีวิตฉะนั้นวันนี้คุณไม่ต้องไม่สนใจเลยใครจะเลี้ยงคุณไหมชีวิตฉันไม่มีใครมาเลี้ยงฉันเลยไม่ค่ะคุณอะต้องเลี้ยงตัวคุณเองให้ได้คุณอะมีพลังอำนาจที่มหาศาลและยิ่งใหญ่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้งัดขีดความสามารถตัวเราระเบิดออกมาเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูตัวเราตัวเรานะถ้าเราสามารถรับผิดชอบตัวเราเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณจะมี energy มีพลังงานมีขีดความสามารถต่างๆที่ไปช่วยเหลือผู้คนในโลกใบนี้ได้ และสิ่งนี้มันจะทำให้คนในรอบตัวเขารักคุณ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งเรียกร้องเลยว่าใครจะมาเลี้ยงฉันไม่มีใครเลี้ยงฉันมันเป็นความคิดที่ทำร้ายตัวเรา เราอะ เลี้ยงตัวเราเรามีหน้าที่เลี้ยงตัวเราเรามีหน้าที่รับผิดชอบตัวเรา เราทำตัวเองให้ตัวเราดีได้เดี๋ยวสิ่งต่างๆรอบข้างมันจะดีเข้ามาหาคุณอีกมากมายค่ะ